สบายดีท่านผู้ชมเนาะคลิปนี้ก็มีอ่า OPPO เนาะ a 3ส2ามหนึ่งสองพันซาวเนาะมาเปลี่ยนจอให้เบิ่งเนาะได้เครื่องนี้มาสาธิตให้เบิ่งเนาะพอดีว่าลูกค้าปะเครื่องให้เนาะสำหรับตัวอิทเนเราถอดถาดชิมออกเลยเนาะแล้วก็ห้าทรงโวเก่าเลีอยหนองเนาะจิมเข้าไปแต่ก็หูดเนาะแกง่ายๆเนาะตัวนี้พอ เป็นเครื่องโบเดิมเนาะเป็นเครื่องร e ีไซเคิลตัวนี้เนาะหลังจาะทำแกะออกมาแล้วเนาะแล้วก็มาคลายน็อตทางเทงนี่ออกเนะาะหันแต่ทางเทงเนาะทางลุมบริหารพอตัวนี้โบมีโบมีสายแพรผ่านทางทางกดนี้เนาะอ่ามันจะมีสายแพรสายต่างหากมีแต่หันออกเนาะนะเริ่มหันกันเลยบัดนี้ แกะขึ้นเลยเนาะหาหนองเบิดเลย <S <S แกะออกน,นีเนาะหลังจากน,นั้นให้เฮามาแกะตัวนี้ออกแกะแล้วก็มาแกะายแพจอนี่ออกก่อนเนาะหลังจากนั้นแล้วก็อลองเครื่องเอาจอมาลองก่อนบ่มลองเครื่องเอาจอมาลองก่อนเน,ะนเเา,านเนะ <c oughs> นี่เนาะจอก็อได้จิกสบหม่เลย จะลองก่อนเนาะอ่าบีบจอใส่แพรจอใส่แล้วก็บีบใส่แพรแบตใส่เนาะหลังจากนั้นเราก็เปิดเครื่องลองเลย <c oughs> นี่เนาะขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็มีแต่รอถ้าเครื่องขึ้น <c oughs> ขึ้นมาแล้วเนาะขึ้นมาเราก็ลองจำมึงเนาะลองเลื่อนมึงเล็กๆน้อยๆก็ได้เนาะโอเค เป็นแบบนี้แหละถือว่าได้ละเนาะปิดเครื่องเลยปิดเครื่องแล้วหลังจากนั้นก็ให้เอาแกะเนาะแกะสายแบตนีิก่อน,น,นเนาะงานออกแล้วก็งานตัวนี้เนาะอ่าเอาจอวางไว้หลังจากนั้นก็ให้เราดึงแบตเลยเนาะมันจะมีหม่องดึงเนาะตัวนี้ง่ายเนาะตัวนี้จะบางรลุดเนานะมันจะมีโบมีตัวดึงเนาะอ่าระวังเนะาะยันสายขาด งัดขึ้นงัดออกตัวนี้มันจะมันจะออกเป็นแบบนี้เนะะาะเพราะว่ามันโบมีตัวจับดิเนาะเขาต้องหันน็อตเต็งไว้หันน็อตเต็งไว้เนาะเอาน็อตตัวใดก็ได้เนาะมาหันเต็งไว้หน่อยหนึ่งโอ้โให้มันหลุดออกแต่โค้งเนาะตัวนี้นี่เนาะหลังจากนั้นให้เลิกจอตัวนี้ออกเนาะจอตัวนี้เคยเปลี่ยนมาแล้วเนาะเลิกเลยก็สุกดันตัวนี้เลยเนาะ ดันออกมันก็สิแตกเลยเนาะนี่เนาะมันก็สิเลิกออกอแบบนี้แกง่ายๆเนาะตัวเป็นเครื่องรีไซเคิลเนาะบ่แม่นเครื่องเดิมจะแกง่ายเนาะเป็นแบบนี้หลังจากนั้นก็ให้เฮาเก็บขี้เก่าคือเก่าเนาะอันนั้นเปขี้ 9, 9. เก่าอขี้เก่าเก่าออกแล้วแล้วก็เอาวางจอใส่เลยเนาะแต่ว่าในการเก็บขี้เก่านี่เฮาสิบ่ได้เก็บให้เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเก็บขี้์กาวแล้วจังมาต่อคลิปเลยเนาะอ่ะาหลังจากเก็บขี้์กาวแล้วเนาะมาต่อเลยเอาจอใส่เนาะสับจอลงวางแล้วก็บเบิ้งเนาะมันจะเข้าขอบมันแล้วก็มาบีตัวนี้ลงส็อกเก็ตของจอนี้เนาะนบีบลงเลย บีบลงประมาณนี้เนาะบีบลงแล้วก็หูตัวนี้ไปเนาะมันสิได้แบบนี้ประมาณนี้แหละเนะาะหลังจากนั้นก็ให้เอาแบตมาใส่เลยแ,แล้วก็บีบลงเนาะแล้วก็น้นเนาะเนนเปิดเครื่องบ่โอเคเปิดเครื่องขึ้นเนะาะหลังจากนั้นก็รอหน่อยนึยนงยังประกอบเนาะ นี่คือเครื่องขึ้นแล้วเนาะสีสันสวยงามเลยเนาะหลังจากนั้นก็บีบล็อกไว้หลังจากนั้นเอามาประกอบเลยเนาะวันนี้เนาะประกอบเลยเนาะอย่าลืมหันน็อตตัวนี้ออกเนาะหันน็อตเอาจับไปเนี่ยหัวเท้าเอาฮะเอาตัวนี้มาประกอบเลยมันจะโบ่แน่นเนาะอมาสบใส่เลยเนาะมาสบใส่เนาะหลังจากนั้นก็ให้เอาหันน็อตตัวที่มัน จับอยู่นี่ติดเลยสำเร็จเนาะเอาพามากวบเลยบัน thả mà bắt cóp sẽ nó mình khẩu lại giật nó sẽ lên nó chân nên cái hẹn hồn อ่าปุ boom, okay. 拜拜 hui, ่มเพิ่มเสียงลดเสียงเนาะแล้วก็ปุ่มปิดเปิดเนาะบีบง่ายสะดวกโอเคบาดนี้ก็มีแต่มาลงกาวเนาะลงกาวหน้าจอเลยอย่าลืมจิกออกเนาะตัวนี้เพราะว่ากล่องสิบ่แจ้งเนาะถ้าเฮาบ่จิกเนาะกับอาสติกเกอร์ตัวนี้จิกออกเนาะนี่เนาะจิกหลังจากนั้นแล้วก็วางวางแบบนี้เนาะแล้วก็เอากาว ทาเลยบันบบตรงทาไลยเนาะตัวนี้ทาแบบเบาๆเนะาะทาธรรมดาธรรมดา ป้าให้มันแหงหน่อยนึงเนาะประมาณหนึ่งนาทีก็ได้เนาะกันว่ากาวผู้ไดแหงสาเนาะแต่ว่ากาวตัวเอามาทานี่แหงไวเนาะเอาลงเลยเนาะเอาสีเอาทางทางปนลงก่อนเนาะเนาะคอยบีบลงเนาะให้มันเข่าเนาะเบิ่งแต่ละลางกันละเอียดเรียบร้อยเนาะบีบเบิ่งโอเคเนาะ หลังจากนั้นก็ให้ออยางมาหัดพอถึงพอมันอยู่เนาะบบต้องหัดแน่นเนาะตัวนี้เนาะยางมาหัดไหวเนาะนี่เนาะเรียบร้อยเนาะหัดสมนี่หลังจากเก้าแห่งแล้วก็มีแต่ส่งงานลูกค้าได้เลยเนาะติดฟิล์มกันแตกส่งงานลูกค้าได้เลยอ่นะ ตอบได้หลายๆหน่อยที่เบิ่งคลิปจนจจบนะ